ไม่เหมือนกันสักครั้ง
ไปแล้ว แทงทะลุแทงทะลุมาแล้วสองตัวสองสอง ยังไงครับอือหือ เออ บอลไปตรงไหนแล้วเนี่ยมองไม่เห็นเลย <laughs> มองในกล้องอยู่พี่ก๊อฟเปิดโค้งเลยยงโด่งเลยเปิดโค้งโค้ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ลุ้นแล้ว
มาแล้วครับ
นิดเดียวนิดเดียว
แบ็คขวาของเราโอ้โหแบ็คขวามีความเร็ว
เอ้ย
มีความเร็วอยู่ยังมีความเร็ว แม่สุดยอด
คือเมื่อกี้
มาแล้วครับแบ็คขวาเราเรียกบอลโยนมาแล้ว
เอาแล้วไปแล้วแปดเก้าไปแล้ว
โอ้โหดูครับสับหน้าตั้ง โอ้โหยังไงตรงนี้
แปดเก้า
คลองบอลความแข็งแรง
สวยเลยครับต่อมาเลยพี่นิว
จ่ายยักษ์ข้างใน มิวไม่ พี่ก๊อต ยอมองนะครับแทงโค้ชทะลุช่อง ธนพลธนพลธมิว
ง่ายง่ายลูกนี้ง่ายง่าย
ธมิวส่งให้
โอ้รออะไรโอ้
ซูเปอร์เอิร์ธเอิร์ธโอวิ่งไปแล้วลอกบิด เล่นกันง่ายๆโยนมาแล้วกลับมาทาง
วันนี้ฝึกฝึกเล่นเล่นเขาเรียกว่า รับในโซน
เออกลับมาในซอยนี่กลับมาที่สุพนัทเอาไม่ใช่เอาเซนเตอร์
คุมโซน
กลับมาพี่ว่ายังโดนปาหน้าไปแล้วครับ ยังไงครับนี่
ลูกนี้ยังไงลูกนี้ยังไง
บีซีซีตัดได้มีเพื่อนคอสมงไหม
นี่
ผู้รักษาประตูอัน
ยังอยู่
โอ้ผู้รักษาประตูอัน โยนคอสเข้ามาแล้วบีซีซีโอ้ยเตะวืดไปหนึ่ง โอ้คอนโอ้บีซีพับสนาม โอ้จะเอาสกอร์โอ้ยสวยลูกนี้สวยพลิกสวย
เออหลุดแล้วยังไง ล้ำหน้าไปนิดเดียวครับลูกนี้
โอ้ย โอ้ดูเล่นง่ายๆอึ๊บอือหืออยู่ไหนนะบอล ไปอีกแล้วพลิก โอ้ยกดอาหนึ่งเลยอย่างนี้กดอาหนึ่ง เอาแล้วเพื่อนมาประคองครับ
โอ้วันนี้คนเยอะครับสนาม
โอ้เตะยาวอ่ะสามคู่อ่ะ
รถจอดนี่เลย
ดีนะผมมาเร็ว ทุ่มลูกทุ่มของทีม บี ซี ซี ครับทุ่มไปไม่มีลำหน้าครับขอเข้าไปตรงกลางยังไงผู้รักษาประตู อุ้ยตายแล้ว
ผู้รักษาประตูคนนี้นี่ดูเหมือนจะจะชัวร์นะทุกลูกเลย
โอ้ยรับดีออกบอลดีเลือกจังหวะเล่นดีด้วย
นี่แต่ผู้ผู้รักษาประตูคนเฮ้ยยังไงลูกนี้ก่อนครับ
ตายแล้ว กลับมา
ลูกนี้น่าจะใส่สกอร์
โอ้โห โอ้ยิงใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ใช่ครับเรียกภาษาอังกฤษเรียก out of ball
นี่เอาออฟบอลออกไปเลยนะฟุตบอล เปลี่ยนบอลยังเอายังอยู่ อ๋อเปลี่ยนแบ็คขวา
อ๋อมีการเปลี่ยนตัวครับปีกขวา
แก้เกม เกือบพลิกไปแล้วอืมไปที่โอ๊ตโอ๊ตยังไง
โอ้โอ้ชี้แล้วไปแล้วลูกนี้
โอ้โหดูแทง
ข้างในโอ้มึงต้องเติมโอ้ หัวกะโหลก
ยังไงจี้จี้โอโอรอหัวกระโหลกแล้วโอ้เกินโอ้โห
หัวกะโหลก อ้าวโอ้
โฮมรัน เครียดเรื่องงานเนี่ยได้
พร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง
ถูก โอ้ เหมือนเขาจะถนัดภาษาเวียดนามเป็นพิเศษโอ้ย บอลไปไหนเนี่ยโอ้ย
ตัวนี้
มัวแต่
แบ็คขวามีกระซิบบอกกองกลางให้ไปเอาบอลมาให้ครับ
เออแบบผมอยู่ไม่ถึงมาแล้วพลิกมาแล้ว
มาแล้วพี่หนุ่มหามาแล้วพี่หนุ่มหามาแล้ว
พี่หนุ่มพี่หนุ่มเซนเตอร์ด้วยโอ้ยสวยพี่หนุ่มแดงสวย
เรียบร้อย
อึ๊บโอ้โหดีมากครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับสวยครับตอนนี้เปิดซ้ายเปิดขวาเนียนตาไปหมด
ตรงนี้ลม
มาแล้วขึ้นมาทางซ้ายของทีม บี ซี ซี ครับ โอ้โหเคาน์เตอร์จี้จี้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับ เพื่อนเติมมาแล้วยังไงครับมีตัวมาโอ้โหแดงทะลุ โอ้ย
เกมเลย
เอาละฮะ
อืม
กลางรับคู่นี้ ไม่น่าจะ มาสีเหลืองเรียกชื่อไม่ถูก
มาใหม่หลายคนนะครับวันนี้
โอ้เป็นมีจี๊ดอยู่ มองยังไงลูกนี้ได้หรือเปล่าเอ้ยโอ้โห
โอ้โห
ล้ำหน้าฮะล้ำหน้า
ไม่เห็นเลยนะครับ
นิดเดียว
ทำท่าจะสวิตช์มาขวาแต่ไม่มานะครับลูกนี้หลอกนะครับ
อ่าลูกนี้โดนตัดด้านหน้ายังไงลูกนี้
อ่า ชึบ
ยังจ่ายมามีตัวเติม มาด้านขวาลูกนี้ยังสับขาหลอกอยู่มองเพื่อนแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม
เปิดมาเสาแรก ไปแล้วฮะ มาแล้วลูกนี้เป็กกี้
เด็กที่จะพลิกพลิกไม่ได้ครับ
เป็กกี้เป็กกี้หมุน่เป็กกี้เป็กกี้หมุน่ม้วนไปหนึ่งที
นี ไม่ได้ครับ นี turn turn เป็นหนึ่งท
นี่กดสุดติดกดสุดติด
ี
บอลออกทางด้านแบ็กซ้าย
ชีวิตแทงทะลุช่องเข้าไปครับ
จ่ายตัดมาลูกนี้ เซนเตอร์ยังแก้ได้
ไม่ นั้นเอาชัวร์ไปก่อนนะครับ
เล่นง่ายๆก่อนครับ มากลางประตู บูกระมอมมงสกัดทิ้งไปก่อน
ถ้าทุ่มครึ่งนี่ speed บอลจะเร็วขึ้นนิดนึง
เอาลูกนี้ สกัดออกมาได้
เสียงใกล้หน่อยขอเสียงใกล้หน่อย
มาล็อกกันมาลูกนี้สวยครับ แต่แต่พลิกช้าไปนิดนึงโดนบอลตัดมาลูกนี้ครับลากขึ้นไปแล้วครับ
ต้องยิงนะครับจังหวะนี้
กองหน้าครับมองประตูแล้วยิง
โอ้โห สกัดไว้ได้ทัน
เซนเตอร์
เล่นสั้นนะครับลูกนี้
เล่นสั้น โยนมาตัด
เปิดมาเรียบ
เป็กกี้ครับเตะออกไป โยนมาลูกนี้เสาแรกสกัดออกมาได้ก่อนภูกระหม่อม แหมบอลเข้าทางทีม ไปของGoTsArmy
ซื้อ
สกัดได้ดีครับ
สไลด์
แน่นดีครับแน่นดีครับกลางแน่นดีครับวันทูหรือเปล่า ลูกนี้ แหมเพราะสกัดได้ดี วิ่งเลี้ยงลายหรือเปล่าโอ้โหแหมครั้งแรกเพิ่งเห็นออกกระเต
นี่
เพิ่งเห็นออกกระเด็ด หนึ่งที่ มาที่เซนเตอร์ก่อนลูกนี้ยังพลิกกลับไปได้ล็อกไปสองตัวโดนตัดโดนตัดลูกนี้มองตัวไกลออกไปทางด้านขวาและเล็งยังไงลูกนี้
ยังไง
ยังอยู่
ส่งคืนให้กรรมการอ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ ลูกนี้จีครับเพาะเลี้ยงลายไปก่อน มาคืนมาที่แบ็กซ้าย แบ็กซ้ายมองตัวไกลแล้วปั่นหรือเปล่า โยนมาแน่
อืม
ยังไม่แม่นครับยังไม่แม่น
ไม่มี ไม่มีตัวโฉบนะครับ
พลิกทุ่มเข้ามา ลูกนี้พลิกสวยและวิ่งขึ้นไปจังหวะนี้แปะเบาไปหน่อยฮะ
กบอม
มองตัวไก่แล้วโยนมาลูกนี้ยังไง
สวิตบอล
ยังไง
อืมพอดีเป๊ะขยับมาจากห้าสิบเอ็ด
เป็น
เป็นห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งนะครับ ขยับขึ้นมาหน่อยนึง โอ้ยจ่ายกลับหลังมา
ลงมา ตัวนี้แม่ประตูมีเชิงนิดหน่อยครับ
นี่โอ้โหประตู ดูโฉบหลอก
อาร์กอนเบิร์ด
ไฟไม่เปิด
อ๋อแสงมันไม่คุ้นความเข้มของแสงมันไม่ได้
ผมว่ามีจับมืดอ่ะเราเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมสังเกตได้ว่าทีม
เฮ้ย
บี ซี ซี โอ้โหมาได้ประตูอย่างรวดเร็วครับหนึ่งประตูต่อเอ้ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับที่เสมอที่ใครแตกได้อย่างรวดเร็ว ครบอีกยี่สิบสามครบร้อย ครับโอ้โห แฟนคุงไซก้อยไปแล้วให้ครับนะครับอุ้ยเซนเตอร์ยังคงงานโอ้โห บี ซี โอ้โห ผมอุ้ยไปแล้วครับยังไงครับเนี่ย โอ้ย โอ้โหไปคนเดียว ไม่เอาใครมาด้วยเลยสุดยอดความคม เออไม่เสียบอลด้วย
แชมป์
อ่าไอ้ที่มันพลิกอ้อมหลังอ่ะ โอ้ย
รู้สึกได้เลย
อือหือ อือหือโยนมาแล้ว โหทันไหมเนี่ย
แต่
เดี๋ยวรอบหน้านัดกันใหม่
ดีแล้ววิ่งตรงดีแล้ว
โอ้โหมาแล้วมาเร็วมาโอ้โหแทง
มันต้องหุบเข้าไปเพราะว่าบอลมันไปกองอยู่นู่น
โอ้ยกอซับ ไปแล้วครับวานามิจี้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 โยโยโยจี้
เยอะเกินผมก็เลย
เออโนแทงโอ้ยยังไง
เซตใหม่
ว้าย นี่ของผม จี้ไปดิโอ้โหแทง แทงให้พี่แพนพี่แพนโอ้โหมาแล้วมาแล้วสปินของจริงว่ะเฮ้ยโอ้ยไฟลูกไฟ มาแล้วแพ้ขวา
วันนั้นไฟมันต้องลงมือ
โอ้โหมาแล้วโอ้โหใจสวยมาก มาริโอลูกที่สามมา สู่สำเร็จทางขวา โอ้โหไปดิ
ไปโอ้มึงมึงต้องยิงแล้ว
มาแล้วพี่แผนยัดแล้ว พี่แผนมองไปแล้วอย่างนี้ แแม่งแทงตาจะบอด
โอ้โห
แทงเข้ามาข้างในมาแล้วครับมาแล้วไอ้หนุ่ม บิ๊ก
ล้ำล้ำจานล้ำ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 แหมผมส่งสัญญาณบอกอาจารย์เลย
ที่ปีขวาแพนคุง แพนคุงมองเพื่อนแล้วพี่ก็เรียกมาดิไปโอ้โหสวย แพน ตอนนี้แพนคุงเคาะไปข้างในให้มิวมิวทะลุช่องไป จอยยิง
โอ้ยถามแฟนคุณแล้วนะ ไปไหนต่อเขาบอกว่า แฟนคุณบอกว่าไม่ไปแล้วไม่มาแล้วทีหลังสนามเนี่ย เขาบอกว่าไม่รู้ว่าไปไหนต่อแต่
อุ้ยมาแล้วแทงทะลุ
แต่รู้อย่างเดียวไม่ให้คุณไป
ง่าย ลูกนี้ มองตัวไกลหรือเปล่า ถึงมาที่เสาแรกมายังยังสกัดได้ครับลูกนี้
อื้อหือ
ดีไอ้ย
เลยก็
ลูกนี้จ่ายผิดพลาดเล็กน้อยจะเสียประตูเลยหรือเปล่า อ้าวย้อนไปสามตัว บอลมันย้อนครับ เข้ามาตรงกลางจะแก้ไขช็อตแก้ไข
ลูกนี้ลูกนี้ ยังไง
โอเคยังได้อยู่ครับอีกห้าทีครับยังมีเวลาแก้ตัว โอเคครับลูกนี้แก้ไขกันไปครับขอโทษไม่งั้นเพื่อนไม่ได้ยิน นั่นแหละลูกนี้มา
อื้อหือ
แล้วหลุดหรือเปล่า
ล้ำอืม
ง่ายๆก่อน
ปล่อยช้าไปนิดนึงนะครับ
ตัวไก่โดนหรือเปล่าลูกนี้มายังแก้ไขได้ครับ
อื้อหือ
เอาพลาดหรือเปล่ายังทันครับโอเค
ออกก่อน
ปวดหรือเปล่ายกหอมาแล้ว
สวย
มองเพื่อนก่อนมองเพื่อนก่อน หลังมีนะไม่ชัวร์ใจเย็นนะ หลังมีนะ มา มันยังเชื่อมกันไม่ติดครับลูก
เป็นลูกบอลให้หน่อย
เข้ากลางหรือเปล่าแหมยังฝืนไปต่อลูกนี้มองเพื่อนหรือเปล่ามองเพื่อนหรือเปล่า
อืม ทำยังไงครับ
ยังไงลูกนี้
อึ๊บ อึ๊บ
เชื่อมไปแล้วเชื่อมไปแล้วเชื่อมมันก่อนเอาชัวร์ๆเป๊กมีเป๊กมีอ่าปลายออกไปครับด้านกลางด้านกว้างและเปิดเข้ามาลูกนี้ยิงแล้วหรือเปล่า
เข้าไหมเข้า
เรียบ
ลอย
แม่สองประตูต่อหนึ่งครับลูกนี้
ช่วงท้ายเกมนะครับ
แม่
แล้วก็เป็นชัยชนะของทีม
ไม่น่าเชื่อครับเยี่ยมครับเยี่ยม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 
เนี่ยท้องฟาวนี้สวยมากนะครับ
จบไปครับสองประตูต่อหนึ่งGoTsArmy
ปิดท้ายด้วยทอง